สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บเจ เจ จาก Star Hunter ครับ
ฟงครับจาก Star Hunter ครับ
วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ Hunter Village
Hunter Village นั่นเอง
เออ แล้วมีสิ่งดีๆอะไรครับคุณฟง
ก็คือที่ Hunter Village ของเรานะฮะก็มีสถาบันการเรียนรู้อย่างหนึ่งก็คือมีเรียนร้องเพลง
จริง เออ
เรียนเต้นนะฮะ เรียนแบบว่าปรับบุคลิกภาพอะไร
แล้วก็มีนี่ด้วยแบบเป็นคลาสการแสดง
อ่า acting นั่นเอง acting class ก็จะมีแบบว่าบุคลากรมาสอนที่แบบชั้นนำเก่งๆหลายท่าน
เออ จริง จริง
มีครูต้า
วันนั้นผมเห็นคุณมาแบบเอ้ยอยากมาเรียนร้องอยากมาเรียนเต้นอะไรเงี้ย เราก็สามารถคือแบบเช่าห้องได้
ใช่ ใช่
ตามแบบชั่วโมงที่ทุกคนเนี่ยพึงพอใจเลยนะครับ แล้วก็อยากจะเรียนกับใครอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ลองมาปรึกษาแล้วก็ลองเข้ามาที่ Hunter Village ลองดูนะครับ
ครับผม
รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนจ้ะ
ก็เหมือนจะมีเวิร์กช็อปฟรีอยู่นะ เห็นที่ลงอยู่ใช่ไหมฮะอ่า
ถามจริง
เออ ไปดูกันได้ในเพจนะฮะ ก็จะมีแบบว่าคลาสที่เขามีเปิดเวิร์กช็อปฟรีนะก็ไปดูกันได้ว่าอยากเรียนคลาสอะไรก็เข้ามาลองดูกันก่อนนะฮะชอบไม่ชอบเองก็ว่ากันนะครับ
อืมอืมอืม
ก็ฝากด้วยนะครับ
บ๊ายบาย